الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوان الكرام، بشر الله سبحانه وتعالى هذه الأمة بالرفعة والثناء والانتصار على الأعداء، فقال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأن الله سبحانه وتعالى قال لنا: عليكم بالقرآن. فنظر أناس إلى الساحة العالمية الآن فوجدوا أن اليهود قد يتحكمون على بعض البلاد نتيجة تحكمهم في الاقتصاد. ذلك البلاد ظنوا أيضا المسلمون بأن يتحكموا على بعض البلاد مثل مثل ما عمل اليهود، ولا شك أنها أنه قياس مع الفارق لا يأتي بناتجة. فهذه الأمة تصير عزيزة مجيدة إذا أقامت كتاب الله وحكمت شرع الله، كما قال تعالى: واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه واستغناؤه عن الناس. وقال سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا: كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام.
فأين الطريق إذن؟ هل هو الطريق في الصدام الصدام الأسلحة والاغتيالات والغدر بالأفراد؟ وهذا مستحيل. ثم أيضا أن لابد للأمة الإسلامية أن يهتم بالتربية العقائدية وتعريف الناس بربهم الذي خلقهم ورزقهم، كما عرفنا الله سبحانه وتعالى من نفسه، وكما عرفنا به أعلم الناس به رسول الله صلى الله عليه وسلم، هي المقياس للعقيدة الصحيحة. إخوان الكرام، ينبغي أن أن يتحرى يتربى المسلمون على محبة الجهاد، أي جهاد النفس، وهو كما قال صلى الله عليه وسلم: رجعنا من جهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. قالوا له: ما الجهاد الأكبر؟ قال: جهاد النفس، صلى الله عليه وسلم. وكذلك ينبغي أن يتعرف المسلمون على الواقع من حولهم وما يكيده اليهود والمشركون والعلمانيون للإسلام وأهله، حتى يكونوا على بصيرة بالواقع أيضا. صدق الله ورسوله الكريم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายทั้งหมดที่ได้ยินให้ทราบนี้ นักวิชาการได้ประเมินแล้วว่า เรา ถูกอิทธิพล จาก การที่มีข่าว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยว่า คนที่เก่งที่สุด ก็คือพวกไซออนิสต์ แล้วก็แนวทางของไซออนิสต์ก็คือ สร้างอิทธิพลให้ตัวเองนี่มีคุณค่ามากกว่าคนอื่นด้วยอาศัยด้านเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปคุมด้านเศรษฐกิจที่อเมริกาแล้วก็ถือว่าเขาสามารถครองโลกได้ แล้วก็มีบางคนที่เป็นมุสลิม ก็อยากจะ คิด แนวทางอย่างที่พวกไซออนิสต์ได้ทำเอาไว้นั่นก็คือพยายามจะใช้เงินใช้ทอง มาไป ครอบคลุม บรรดาประเทศต่างๆเพื่อที่จะได้มี อิทธิพลเหนือ การเมืองของประเทศนั้นๆเหมือนกับพวกยิว และวันบัดนี้เราจะเห็นว่าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นที่ที่ปลาย ที่ใต้ หลายๆแห่งนะครับ ค่อยปูดมาทีละนิด ว่ามีพวกไซออนิสต์มีพวกยิว มายึดครองหรือว่าไม่ก็มาซื้อ นะจนกระทั่ง คนคนไทยนี่ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลหรือแตะต้องได้แม้กระทั่ง บรรดาพวกข้าราชการด้วย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นข่าวจะจริงจะเท็จยังไงนั้นก็ให้เราได้ศึกษากัน แต่ว่าแนวทางของเขานั้น ได้แพร่หลายออกมาแล้ว ว่าจะต้องใช้เศรษฐกิจเป็นตัวนำในการยึดครองนะครับครอบคลุมทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและก็ทางด้าน ศาสนาและความมั่นคงด้วย แต่ยังไงก็ตาม นักวิชาการของเราได้บอกว่า ท่านเซนาอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนท่านบอกกุนนา อาดัลละกามิน ฟาอัซซะนัลลอฮุ บิลอิสลาม เราทั้งหลาย เดิมทีเดียว เป็นกลุ่มคนที่ไม่เจริญก้าวหน้าไม่รู้อะไรเลย นั่นคือสมัยญาฮิลียะห์ นะครับมีท่านเซนาอุมัรบอกว่าเราเคยเป็นอย่างนั้น ฟาอัซะนัลลอฮุบิลอิสลามแต่ต่อมาเมื่อเราได้เข้าใจหลักการอิสลาม อัลลอฮ์จึงให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ก้าวหน้าที่สุดในทางไหนครับในทางศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็ คุณงามความดี เราทราบดีว่าในแต่ละแห่งแต่ละ ทวีปแต่ละประเทศจะต้องมีผู้นำหนึ่งคน และผู้นำหนึ่งคนนั้นถ้าหากว่ามารวบรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะสร้าง ความปรองดองได้เราก็มีตั้งแต่ก่อนนี้ เป็น องค์กรเหมือนกับสหประชาชาติหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว นะครับก็ แนวทางเก่าๆถูกยกเลิกก็มาสร้าง ยู เอ็น ขึ้นใหม่ แล้วก็ผู้ที่ มีความยิ่งใหญ่ที่จะครอบคลุมอันนั้นก็เรียกว่าห้าเสือก็ได้กับอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนและก็รัสเซีย และในที่สุดทั้งห้านั้นก็จะมีหนึ่งเดียวก็กลายเป็นสหรัฐ สามารถที่จะวีโต้ เสนออะไรไปถ้าเขาไม่ชอบโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันเป็นอันตรายหรือเข้ากับนัสไซโอนิสไม่ได้เขาก็จะวีโต้คำวีโต้นี่ก็คือตีให้ตกไป ตามหลักเกณฑ์ ครับก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าโลกมันอยู่ไม่ได้แล้ว ด้วย วิธีการต่างๆไซโอนิสฆ่าอย่างเดียวเกิดมาเพื่อฆ่าคนอื่นอย่างเดียวตั้งแต่มันฟื้น ในเรื่อง ว่า ดุนยานี้เราจะต้องใหญ่ให้ได้สองอย่างหนึ่งเศรษฐกิจสองความยิ่งใหญ่ทางด้าน เราเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายดีกว่า เนี่ยก็คือร้ายไปทุกทุกแห่งมาไทยก็ร้าย นะครับและอยู่ที่ปาเลสไตน์ก็ร้าย และอย่างที่อื่นเยอะแยะ นั่นจะเห็นได้ชัดเจน ถ้าได้สองอย่างมีเงินด้วยแล้วก็มีอาวุธด้วย ก็น่าที่จะสามารถ ทำอะไรได้ตามใจชอบเหมือนอย่างสหรัฐแต่ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง มาถึงว่าสหรัฐ ด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยการทำอาวุธแล้วขายส่งออกแล้วก็ไป สนับสนุนสองฝ่ายที่กำลังมีเรื่องกันให้มารบกัน แล้วเราก็ขายเนี่ยอเมริกาก็ขายอาวุธก็ส่งความตายออกไป นะโดยเฉพาะยิ่งรัฐอิสลามจะต้องฉีกให้มันเป็นชิ้นๆแล้วก็ให้มันรบกันมันจะได้ซื้อแล้วเราก็เห็นซาอุก็ซื้อแยะ กาตาร์ก็ซื้อแยะเงินก็ไปอยู่ที่เขา แต่ในที่สุดเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้ แล้วก็อาวุธก็ ขายมาก็เป็นอาวุธจริงแต่ว่ามันไม่พร้อมที่จะรบนะสัญญาณที่จะใช้นั้นอยู่ในมือเขาแต่ไอตัวเครื่องบินตัวอะไรอยู่อยู่ที่บ้านเรามันก็เหมือนของเราที่ซื้อเรือดำน้ำแล้วก็มีเรือดำน้ำได้จริงแต่เครื่องไม่มีอาวุธไม่มี เป็นไปได้ไหมเป็นไปแล้ว หรือว่าบอลลูน บอลลูนเหาะไป ในภาคใต้อันนั้น ทางฝ่ายทหารเป็นผู้ซื้อ พอซื้อแล้วเอามาลอย ไม่เกินสามวันหล่น ก็ไม่รู้ว่าไปเอาของของที่เขา ซ่อมแล้วเอามาให้เรายังไงก็ไม่รู้นะครับมาไม่กี่วันหล่นก็เสียตังค์ไปหรือ ที่เขาเรียกว่ากระบองไม้ ก็บอกว่าไอ้ไม้ มันเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เขาเรียกว่าสามารถไปจับไอ้วัตถุระเบิดได้ก็เอามาขายแต่มันก็เป็นฟืนท่อนหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นไม้ท่อนหนึ่งก็เอามาขายคนที่ ลงมือลงนามในการซื้อในการขายก็ได้เงินได้ทองกันไปเยอะแยะและของบ้านเราก็ ไม่ไม่ต้องใช้ละเพราะมันใช้ไม่ได้ผล หรือ ตามสี่แยก ในบ้านเรานะครับภาคใต้ตามสี่แยกหรือสามแยกนี่ก็จะมี กลุ่ม ของผู้ที่ ระมัดระวังก็คือ มี ด่าน ด่านนี้มีหน้าที่ดูแลความมั่นคง มีหมดทั้งสามสี่จังหวัด แต่ว่าก็อาวุธนี่แหละที่ไปเล่นงานคนนั้นคนนี้ แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นก็บอกว่านี่เป็นการกระทำของ บุคคลกลุ่มหนึ่งเป็นคนคิดไม่ดี ก็มีอย่างนี้มาตลอด จริงๆแล้วถ้าคิดไม่ดีนะครับหรือว่าไม่มีคุณภาพ ด่านทั้งหลายไม่มีคุณภาพคนที่คุมด่านทั้งหลายไม่มีคุณภาพหรือว่าผู้บัญชาการไม่มีคุณภาพทำไมมันไม่ไล่ออกอ่ะ ก็ไม่มีคุณภาพสี่จังหวัดไม่สามารถที่จะคุมได้ คนตายด้วยอาวุธ อาวุธสงครามเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยว เอ็ม สิบหก แล้วทำไมแก้ไม่ได้ ก็มีคนถามว่าถ้าแก้ไม่ได้มันจะมา ทหารจะมา มาคุมทั้งประเทศเจ็ดสิบกว่าจังหวัดได้ยังไงขนาดสี่จังหวัดยังคุมไม่ได้นั่นข้อพูดจะพูดเล่นพูดจริงไม่ว่าแต่ก็พูดออกมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ที่ ทำทำกันไปนั้นก็มีคนวิจารณ์แล้วก็มีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยก็แน่นอนละครับพรรคพวกก็เห็นด้วย นะแต่คำวิจารณ์เนี่ย มี กลอน ที่อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านก็ได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับทหารในช่วงนั้นนะครับ ท่านก็บอกว่าให้ระวังนะคนทำไม่ดีอะไรเนี่ยแล้วก็เวลามีคนเข้ามาวิจารณ์หรือว่ารู้เรื่องราวก็จะต้องเสียหน้า อะไรกันบ้าง นะครับท่านบอกเป็นสักวาไว้สักวาทำอะไรไม่ถูกต้องคนเขาจ้องจับตาอย่าว่าเขา ต้องสำรวจตรวจให้ทั่วที่ตัวเราจริงหรือเปล่าที่เขาว่าตรวจตราดู แม้นักปราชญ์ราชครูยังรู้พลาดเราก็อาจพลั้งได้ใช่ลบหลู่ติเพื่อก่อรอเพราะรักใช่หักครูเพื่อให้รู้สิ่งที่ผิดแล้วคิดเอ่ย นะลงสุดท้ายถ้าเขาวิจารณ์ว่าเออมันมันเป็นอย่างนี้เออมีมีด่านแต่ว่าเดี๋ยวก็ตายไปเดี๋ยวก็เผาเอ๊ะแล้วก็ด่านทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหมือนอเมริกาบอกมีอาวุธเอาอาวุธให้กับ พวกที่เป็นอาหรับว่าจะเอาไปใช้แต่เอาจริงๆแล้วใช้ไม่ได้กาตาร์ก็กาตาร์ก็โมโหนะครับทำไมอาวุธที่ซื้อมานะมันใช้ไม่ได้ก็เขาถือกุญแจลับเอาไว้นะครับไม่เปิด จะเขาจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับปาเลสไตน์นะครับที่ยิวขึ้นมาใหม่ๆตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ก็ ถูก ยัดไส้ โดยการที่ปล่อยให้ประเทศที่อังกฤษได้คุมเอาไว้มาตลอดเวลานั้นปล่อยให้เป็นรัฐเอกราชแต่ในขณะเดียวกันก็มีการ กำหนดว่าเสนาธิการทหารต้องเป็นคนของเขา ก็เท่ากับว่าเรื่องอาวุธอยู่ในมือของ ต่างประเทศอยู่อย่างไรเหมือนกับทุกวันนี้ถ้าเราเห็นเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบต่างๆเหล่านี้ ก็เพื่อจะสรุปว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศว่าอินอินนัดดีนะอินดัลลอฮ์อัลอิสลาม อินนัดดีนะอินดัลลอฮ์อัลอิสลาม ศาสนานะอัลลอฮ์อิสลามศาสนาคืออะไรครับละหมาดบวชซะกาตฮัจญ์อย่างเดียวเลยไม่ใช่ครับ ลึกเข้าไปในหัวใจ ให้ยอมรับแล้วก็สยบต่อ พระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอามันตุบิลลาห์วะบิมากอลัลลอฮ์ วะอามันตุบิรรอซูลวะบิมากอลัรรอซูล ฉัน ถือว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้า และเราศรัทธาต่อรอซูล และบรรดาคำพูดต่างๆที่ท่านรอซูลพูดมาบอกมา อันนี้จะเป็นสุดยอดของมวลมนุษย์เพราะอะไรหรือเพราะไม่ใช่คนมาเขียน เราทราบดีนะครับ สูงสุดในประเทศต่างๆก็คือ รัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญใครเขียนครับ พรรคที่มีเสียงมากนั่นแหละเป็นผู้เขียนเพราะนั้นอย่างบ้านเรานี่เอาพรรคที่มีเสียงน้อยแต่ว่าได้เป็นรัฐบาลเพราะมีพรรคฝ่ายค้านมันเกื้อหนุนด้วยแต่มีสัญญากันว่าสี่เดือนต้องยุบแล้วก็ต้องมา เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ตัวลงรัฐธรรมนูญนี่เขียนแล้วก็ฉีกเขียนแล้วก็ฉีกเขียนแล้วก็ฉีก มันจึง มันก็เหมือนอยู่ในท่ามกลางทะเลอยู่เราลอยเรืออยู่นะครับกุ้งกลิ้งไปก็กลิ้งมากลิ้งไปก็กลิ้งมาไม่มีอะไรที่เป็นโลเป็นพายเพราะฉะนั้นมุสลิมถ้าหากว่ามีชะฮาดะห์แล้ว เรามีการตัรบียะห์อิสลามียะห์ก็คือการอบรมบ่มนิสัยให้ได้มีการเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเชื่อฟังในคำสั่งของรอซูลเหมือนกับที่เรา กำลังจะขึ้นยืนละหมาดนี่พอกอมัดทุกคนยืนขึ้น พออิหม่ามตักบีรอัลลอฮุอักบัร เราที่นี่ประมาณหนึ่งพันคนก็ต้องอัลลอฮุอักบัรเหมือนกัน ได้ฟังเสียงอิหม่ามใช่ไหมใช่และอัลลอฮุอักบัรเหมือนกันไหมพร้อมใจกันตักบีรถ้าอยู่ที่มัสยิดฮารอมคนสี่ห้าล้าน ที่ละหมาดอีด ยกมือหลังจากท่านได้ยิน อิหม่ามตักบีรอัลลอฮุอักบัรศอลาตุลอีดทุกคนเมลายีน อยู่ที่เป็นคนคนที่ได้ฟังอยู่รอบมัสยิดฮารอมเป็นล้านคนก็ทำอย่างเดียวเปล่ง เปล่งวาจาอย่างเดียวกันพี่น้องครับทำอย่างนี้ได้ไหมในเรื่องอื่นๆถ้าเราบอกอินนามัลมุมินูนะอิควะมุมินเป็นพี่น้องกันทำให้มันจริงๆ ไม่ใช่ว่าเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวขึ้นศาลแล้วเอาเป็นพี่น้องกันทะเลาะกันแล้วก็อะไรครับอ่ามึงชอบพรรคโน้นกูชอบพรรคนี้พอเลือกตั้งแล้วมึงกับกูไม่ต้องเจอหน้ากัน อะไรครับ อะไรคือสิ่งที่เราบอกว่าเราเป็นมุสลิมเพราะนั้นหันมาดูตัวเราเอง นะครับอย่างที่ก่อนเขาว่าติเพื่อก่อล้อเพราะรักใช่ฮะครูเพื่อให้รู้ถึงสิ่งที่ผิดแล้วคิดเอ่ยนี่ก็เป็น คำ เขาเรียกว่าประพันธ์ของอดีตนายกซึ่งไม่ใช่มุสลิมแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สะกิดใจพอสมควรเราจะต้องทบทวนแล้วก็ใครติใครติงก็ว่ากันแต่ อย่าถือเป็นเรื่องที่จะทำให้เราแตกแยก ไม่ว่าเราจะอยู่คนละพรรคหรือเราจะอะไรอันนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวอย่าไปเอาเอาเป็นเอาเป็นเอาตายเลยอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรามีความโปร่งใสและมีความแน่นอนในการยึดมั่นในอีหม่านอีหม่านต่ออัลลอฮ์และอีหม่านต่อรอซูลอามันตุบิลลาฮ์วะบิมากอลัลลอฮ์อามันตุบิรรอซูลบิมากอลัรรอซูลนะครับที่เราบอกว่าอีหม่านต่ออัลลอฮ์จนกระทั่งคำพูดคำสั่งของอัลลอฮ์และอีหม่านต่อนบีคำสั่งของนบีเราอีหม่านหมดถ้าทำได้อย่างนี้เราจะอยู่ในสภาพอินชาอัลลอฮ์ใกล้เคียงกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้ปกครองอยู่ที่มะดีนะห์อินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال الدنيا حلوة خضرة فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسوله الكريم قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا.
تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
رسول الله. أقيموا صفوفكم يرحمكم الله واعتدلوا กรุณายืนแถวให้ตรงและยืนชิดกันด้วยนะครับอัลลอฮุอักบัร بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقة. มี